ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาว Healing เอส พี ทั้งหลายนะครับ ก็อยู่กับรายการ Healing เอส พี ที วี นะครับ วันนี้ก็จะมากินน้ำแดง จะมาทำน้ำแดงให้ดูนะครับ คนก็ว่าเอ้ยทำอะไรวะ ก็ทำน้ำแดงนะครับ ไม่ต้อง ก็ขั้นแรกก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปนะครับ พอละหนึ่งละใส่น้ำแดงก่อน หลังจากใส่น้ำแดงแล้วก็ทำอะไรเรียบร้อยนะฮะ เหลือแค่คนนะฮะ ก็คนเลยฮะ ใส่น้ำแล้วก็คนเลยฮะ จะมาลองชิมกัน เนี่ย เยี่ยม อร่อยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ